มีตัวบุฟเฟ่ต์ได้แอ
บ่แล้วกินน้ำเดียวเดียวเลย
โควิดเนาะเป็น family happy birthday เด้อ
Thank you, thank you.
โอเค
เอาไม่ได้กินยังเลย
ผัดผักกระจาด
มีกินจุ่มกับกินดาดอันนี้ผัก ผักนี่ก็มีหลายอย่างเนาะมีผักตังโอ มีผัก spinach บ้านเฮาเอิ้น spinach เอิ้นเนาะ ไปเห็ด กระขาวปลาปลาหมึกลูกซีน อันนี้ก็แม่นมะอึ เต้าหู้ เต้าหู้ แล้วก็อันนั้น ปูเครื่องซีฟู้ดอันนั้นนะ ข้างในแดงมีผักมี
อันนี้คุณอ้อคุณอ้อย
มีหม้อดาด อันนี้ผักว่าอย่างเด้อซีนอันนี้ก็ กำลังกีดาดตัวดาด วุ้นเส้นโอ้มีขนมเหมือนเด้ออันนี้ขนมตาโกขนม มาแสบบ่ สีมันจะเป็นแบบนี้ มาเด้อมากินนำกันเด้อมีของหวานมีขนมมีส้ม อันนี้ นี่กำลังเพิ่นกำลังเกี่ยวใส่หม้อกับเมียเพิ่นก็จะได้กินแล้วมันร้อน
อันนี้ก็เป็นคนสิกิน
คนสิกินอันนี้นะ
อันนี้ก็อีกคน
อันนี้ก็เป็นแขกเป็นคนมาอันนี้นะแขกสิแขก อันนั้นได้อันนั้นเจ้าของเหือนอันนั้นมื้อนี้ birthday ละติแต่ birthday กับโควิดเนาะเป็น family happy birthday เด้อ
Thank you, thank you.
โอ้เป็นอย่างนั้นพี่
ฮะ เออบาร์บีคิวอันนั้นน่ะ เมื่อวานนี้ก็เฮ็ดเฟอร์ มีน้ำจิ้มน่ะ
เอาเจสันไปใส่
ไปเก็บปวดมากิน มาเตรียมกินเด้อมันสุกไวเด้อ
เอาแม่ผมยอมแล้วยอมแล้วผมยอม
มีตัวบุฟเฟ่ต์ได้แอ
บ่แล้ว น้ำเดียวเดียวเลย ห้องซีบุรี
สดน้ำมันเนาะ
ห้องซีเท่
ข้าวเหนียวก็มี พี่ข้าวเหนียวบาร์บีคิว
บ่ได้นะออกไปนอน
เผ็ดกว่าน้ำซุป
อันตัวนี้บ่เผ็ดตัวนี้เผ็ด
ทางเผ็ดทางบ่เผ็ด
เดี๋ยวพอดีน้อง ขาเดียวเลยเนาะขาเดียวเนาะขาเดียวขาเดียวเลย
ก่อนจะได้กินต้องถ่ายรูปซะก่อน
มาเด้อมาเด้อ แซ่บๆนี่
One, two, three.
เราจะได้กินแต่เธอ
เพื่อจะได้กินกล้องได้กินก่อน
นี่นี่นี่มีปูอีกนี่เห็นป่ะนี่ยำหมิวจะแซ่บ
ปูอย่างปูน่า
ฮะ
ปูน่า
ปูยังปูนาเกาหลีวะปูนาเกาหลี
เขาจะเอิ้นปูม้าบ่
ปูม้า
ปูม้า
ปูม้าเนี่ยภาษาไทยเอิ้นปูม้าแต่เราบ่ฮู้ว่าปูหยัง
เข้าได้เลยเข้าได้เลย
เอานี่ปูกับปูแล้วเนาะเอา
เมื่อเราบอกแล้วเราบอก
แล้วแล้วมันรอบได้กินอิ่มแล้ว
ข้างนี่มัน
กล้องอิ่มแล้ว
เอาตู้ออกมาวันนี้
แล้วแล้วจังหมด
ใส่เบื่อ
ได้ไหมแม่
เอาเด็กน้อยได้ไปที่ได้นะ
ซุปนะได้ข้าวเหนียวหันสิ้น
เจสันได้ไอร์แลนด์ได้สนะ
จอกไหว้เขา
เอาเราบอกตู้มา
ขนม
เผือกมันแซ่บเลยยำสุกเอาน้องแล้ว
อ่ะอันนี้มี
ออกเลยนี่มันอย่างไว้นี่
นี่มีปลาแซลมอนไว้นี่นะก็ไม่ทูไม่เด้อแกเลยต้องทอดแซลมอนเลยนี่โอ้ยจะเป็นหมาหมดแท้
คือกินสมใจข่อยก็ย่อยให้ได้ว่าคือกันสิกินพาดพาดแล้วสักข่อยเลยเตรียมเรียบร้อยแล้ว
ผัดผัดหรือว่าดาด
อ่ะ
ไปหาก่อนกู้เลย
มีเราจังมือหนูอยู่ที่ไหนมาแล้วเพชรคนมันที่มาเนี่ย
เกลือ
เพิ่นบอกก็ได้เพิ่นโทรมาเลยเด็ก
โอ้
มา
โทรมาเพิ่นว่าแล้วกันมีเวลาที่มาหา
มันคิดเองมือ
เราสลายกันเพิ่นที่มาเนี่ยน่ะแหละต้องโทรมาก่อน
สงสัย
แล้วคนพักมันได้เด้
อาจจะมาก็มาแล้วไม่ติดแต่เอาของคนมาให้เที่ยวมันสิ
อืม
เอ้าใบคิวหูดหมากหูดบอกคอยได้ไทยเต็มถุงมาไง
เออ
บอกว่าเอาเน่าได้
อืม
เออเนาะ
เอาเลยอันเดียวเราเอาเทนิกบนี่แล้วก็หมวดซะกันเร็วเลย
นับกินมาดูให้
ได้เลย
อืมมอส
สุกแล้วมันก็ยากนะมันแห้ง
อาวุธก่อว่าเร็ว
แค่มันปนใส่ก็แซ่บอยู่ขึ้นเลย
แต่เรานั่งแขก
Thank you.
เอาแก้วมันโอ้
เอากินไหมเจ้า
เป็นยังไงเกี๊ยวเกาหลี
อืมแซ่บนะ
ใช่ไหม
อืมปนใส่
มันหอมหอมๆปนกับเกี๊ยวกบแหละ
น่ะ
เกี๊ยว
เกี๊ยวเกาหลีนะครับเกี๊ยว
ใช่หรือเปล่า
โยมมาแม่โยมมานั่งข้างนี้ไหม
อ๋อโอ้ย
โอเคโอเคมาเด้อมาเด้อกินกันเด้อ
มาได้มาได้
มาเด้อแซ่บแซ่บแซ่บหลัง
พี่ตากล้องนะ
เออมีแต่กองอ่ะโอ้ย sorry เด้อขอสลับไปเลยนะ
ยกอันนี้ออกไปดูเรื่องไข่ส
มาเด้อมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
มีไข่สีดาดปะมึงมีไข่ดาด
ก็แอร์เนาะ
โมเราบอก
สลัด
เอาออกปะ
เออเสาออกเมื่อเขาไม่ไว้แล้วก็เสียออก
มึงไปหาหมอเมฆก่อน
นั่งแม่ยัง
โอเคโอเค
ต้องดีเอาใส่กล่องก็ไม่พอที่กล่องก่อนที่กิน
มาได้มาได้
เออเอาค่ะ
มองกระตูนโตมาก อ่ะ กูโยงหมดเลยนี่ หมดเอง
แทบน้ำเลย
สอนมันนั่น
มึงค่อยเอา บีบเด้อมันอยาก
โอ้โหไม่รู้นะ
ป้าเรียน
เมื่อเด้ออย่าลืมค่ะ
เพชรมันก็มีเพชรก็ดี
โอ้มึงเอาไว้ใส่ขนม
เดี๋ยว
ใส่ขนมปอกมัน
ตู้ก่อนเวียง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 ตู้เดี๋ยวเอามาอีกเวียง ตู้มาอีกตู้มาตู้นะ
พอนเด้
ยกไหมยกไหมมันขวบเลย
บออยู่พร้อมกันหนึ่งสองสามได้แล้ว
โอเค
โอเค
เอาไว้ได้เดี๋ยว
อีกหน่อยนึงกูอยู่ดึงตังนึงยังบุไรนะ
ได้แล้ว
ฮะ ว่าไปมี
ค่อยไปเนี่ย
เอาเปลือกมาใส่
แรกมันกินบอกฮอตพอตแล้วเลย
น้ำแม่เรนไร
ฮอตพอตเราบาร์บีคิวเรียกบาร์บีคิวทูก็ได้
เอาเบียร์มาเลย
ชิคเก้นโอบีฟ
เอาตังค์ให้ได้ไหม กูจะเสีย
มันช่วยมาแม่อยู่
ได้จางน้อยหนึ่งก็ ตกเผ็ดได้จางน้อย
จำเนาะ ไปเบิร์ดเขาว่ะ
เซเว่นมาใส่
ค่อยมาจางแล้วก็จาง
นี้มากิน
จางอยู่แล้ว
เพราะว่าธรรมดาก็ต้องใส่เบิร์ดนั่นแหละ
เย้ใส่เบิร์ดลงกับเพชรนะ
แซ่บอยู่ได้ปูนี่
ปูคันนึ่งกินนี่แซ่บ
มาละ
เอาต้มไปสิก็คือนึ่งอะนะน้ำจิ้มแล้วจำได้แล้ว
ก็คอยวางเนาะ
sorry
ต้มเป็นตาไห่เอาแล้ว
คอยอยู่ไก่เนาะ คนแน่
อายุเอาตัวเผ็ดเอาตัวจืด เอาลีเอาเด้อ
ตั้งบ่ได้บ่อายุ ตั้งบ่ได้บ่ฮะ
กล้องตั้งได้อยู่
ได้
เอาไอ้เขาได้กินไหมเนี่ย
ไปเราก็เมื่อยแขนที่บอกไอ้เรายืนอยู่มันเบิดมือจะบอกจนแล้วมือจะบอก
อายุห้าหมุมตั้งไม่ตั้งมาแล้วนะ
คนเราบอกแค่คอยเอามาใส่
อายุห้าหมุมตั้งไหม ตั้งตอนกินเนี่ย
คนละบอก
คนละตั้งสูง นิ่งแล้ว อ่ะหมดแล้วแต่
โอ้ยอาหารที่กินเมื่อกี้นี่อย่างบ่หมดคือเด้ออย่างบ่ไล่ๆพี่น้องเอ้ยคนกินน้อยคนอาหารไล่หมดกิน
ยังคือเก่ายังคือเก่า
กินกับบ่กินยังคือเก่ามื้อนี้ก่อนกินแล้วก็นั่งกิน
เอามากินซอยกันเด้อ
มากินช่วยกันมื้อนี้
ตอนกินกล้องกินก่อนกล้องอิ่มก่อนไม่หมด
กองอิ่มกองอิ่ม
คนกินกับนั่งกินก็ยังเหลือไล่คือเก่าคนกินน้อยอาหารไล่
ตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้